สำหรับหัวข้อแรกในวันนี้ก็คือ อาหมวยในวันนี้คือแฟนพี่ในวันหน้า สี่ราศีตรุษจีนนี้ เตรียมเลื่อนขั้นจากเพื่อนไปเป็นแฟน แหมแหมแหม บอกเลยนะคะว่าสี่ราศีต่อไปนี้เนี่ย ดวงความรัก in love สุดๆ เตรียมตัวเลื่อนขั้นจากเพื่อนไปเป็นแฟน รักหวานฉ่ำขนาดนี้ รับตรุษจีนกันไปเลยจ้า ราศีแรกที่จะเลื่อนขั้นจากเพื่อนไปเป็นแฟนนั้นก็คือราศีมังกร สำหรับเรื่องความรัก ชาวราศีมังกรระวังจะมีเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อเข้ามาสารภาพรักแบบกระทันหันทำใจสั่นแบบไม่ทันตั้งตัว หรืออาจจะเป็นความรักที่เข้ามาแบบงงๆเป็นความรักที่รู้ตัวอีกทีก็ตกหลุมรักไปซะแล้ว ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวหืมยังไงก็ขอให้ happy กับความรักครั้งนี้นะคะ ราศีต่อมาคือชาวราศีเมษบอกเลยค่ะว่าดวงช่วงนี้ความรักคือเลิศมากๆชาวราศีเมษถ้าแอบรักใครหรือแอบชอบใครแม่หมอขอเชียร์เลยค่ะเดินเลิศๆเชิดๆเข้าไปสารภาพรักได้เลยเพราะยังไงก็มีเกณฑ์สมหวังสูงมากและเรื่องความรักจะทำให้ชาวราศีเมษกลับมาสดใสหัวใจเต้นตุ่มต่อมอีกครั้งเรียกได้ว่า happy สุดๆเลยล่ะค่ะเหมียว ต่อมาคือชาวราศีพฤษภเป็นอีกหนึ่งราศีที่เตรียมตัวเลื่อนขั้นจากเพื่อนสนิทกลายเป็นแฟนแบบใกล้ชิดช่วงนี้ลองสังเกตอาการเพื่อนใกล้ตัวหรือคนใกล้ชิดไว้นะคะว่าเขาอาจจะทำอะไรดีๆให้คุณมากกว่าปกติเรียกได้ว่าหว่านพืชหว่านผลนั่นแหละค่ะสุดท้ายแล้วระวังจะโดนตกโดยไม่รู้ตัวนะคะชาวราศีพฤษภ มาต่อกันที่ราศีสุดท้ายที่จะได้เลื่อนขั้นจากเพื่อนขึ้นไปเป็นแฟนนั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะเป็นที่รู้อยู่แล้วว่าช่วงเนี้ยชาวราศีตุลจะมีเสน่ห์กับคนใกล้ชิดเป็นพิเศษเพราะชาวราศีตุลมักทำตัวน่ารักกับทุกคนอือหือเขาขายเจ้าชู้หรือเปล่าคะใครอยู่ด้วยก็จะรู้สึกสบายใจ ไม่แปลกหรอกค่ะที่จะมีคนมาตกหลุมรักแอบรักแอบชอบแถมดูเหมือนว่าชาวราศีตุลก็แอบมีใจจนต้องเลื่อนขั้นจากเพื่อนขึ้นไปเป็นแฟนอีกด้วยล่ะค่ะ